สวัสดีครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้มีแนวทางมาฝากอีกครับผม เลขคำนวณครับผม จากสูตรคำนวณเด้อพี่น้อง จากสูตรคำนวณ วันนี้ก็มีสิมาลงเลขสี่เหลี่ยมให้ครับ ที่มันเข่าครับ งวดก่อนกับเข่าครับผม ตรงๆ 82 ครับ นี่ครับผม 82 ที่มันเข้างวดก่อน ตรงๆครับผมเนี่ย เนี่ยเลขสี่เหลี่ยม พี่น้อง ที่ผมลงไปครับ 82 ตรงๆเลขสี่เหลี่ยม นี่ครับผม มีเจ็ด มีแปดมีสอง สี่เหลี่ยมเล็ก 82 ตรงๆครับสองงวดแล้วครับเนี่ย ห้าสามก็เข้าตรงๆครับผม 82 ก็เข้าตรงๆครับ เลขสี่เหลี่ยมงวดที่ผ่านมาครับผม มันก็เข้าครับ หกเจ็ดก็เข้าครับผมเลขสี่เหลี่ยม นี่ครับผม หกเจ็ดก็เข้าพี่น้อง เจ็ด แปดสอง หกเจ็ด เลขสี่เหลี่ยม ส่วนเลขดับข้างล่างก็เอาอยู่นะครับเลขดับข้างล่างเอาอยู่ ยี่สิบหางไปกับสิบหางไปกับยี่สิบหางครับผม เลขดับล่าง งวดนี้มาตามต่อพี่น้อง เลขสี่เหลี่ยมงวดนี้ตามต่องวดเมื่อกี้เข่าครับตรงๆครับผม 82 ตรงๆงวดนี้ตามต่อ มาตามต่อพี่น้องตามต่อ เลขสี่เหลี่ยม เลขอาจสิบสวยเด้อพี่น้อง แต่สี่เหลี่ยมข้างล่างให้จับเอาเด้อพี่น้อง เลขสี่เหลี่ยม เลข สี่เหลี่ยม เลขสี่เหลี่ยมพี่น้อง เลขสี่เหลี่ยม งวดเมื่อกี้เข้าตรงๆครับผม งวดนี้จัดให้อีกครับผม งวดนี้ได้ เลขสี่เหลี่ยม ได้เจ็ดกับแปดพี่น้อง ได้เจ็ดกับแปด สี่เหลี่ยมใหญ่พี่น้องเนี่ย เลขสี่เหลี่ยม เมื่อกี้ก็เข้าครับผม ห้า แปด เก้า สี่ นี่ครับผมเลขสี่เหลี่ยม ของงวดวันที่หนึ่งเด้อพี่น้อง ที่หนึ่ง เก้าหกหก ลงแนวทางให้ครับ <coughs> เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ช่องพุทธน้อยต่อยหนักเป็นเพียงแนวทาง เป็นเลขคำนวณพี่น้องเลขคำนวณ งวดเมื่อกี้เลขสี่เหลี่ยมเข้าตรงๆครับสองงวดครับสองงวดติดเลขสี่เหลี่ยม งวดห้าสามก็เข้าตรงๆงวดเมื่อกี้ก็แปดสองก็เข้าตรงๆครับผม จับเอาพี่น้องจับเอา เลขสี่เหลี่ยม มันเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่างเนี่ย ล่างก็ออกได้บนก็ออกได้ครับผม เด่นล่างงวดนี้ เด่นล่าง โอ้ลุด เด่นล่างพี่น้อง เด่นล่างงวดนี้ เด่นล่างเด่นล่าง ครับผม เลขเป็นเลขสูตรคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้อง เลขคำนวณ คำนวณเอง เป็นเลขคำนวณเองพี่น้อง งวดเมื่อกี้เข้าตรงๆเลขสี่เหลี่ยม มีงวดนี้ทำได้เจ็ดกับแปด ถ้าบ่มาคู่ก็คือมาตัวใดตัวหนึ่งครับผม ส่วนสี่เหลี่ยมใหญ่ก็มีห้ามีแปดมีเก้ามีสี่ครับผม เลขสี่เหลี่ยม อันนี้เด่นทั้งสามหางครับผม เด่นล่าง เด่นล่างเลยพี่น้อง ชอบทุกตัวครับในนี้ชอบทุกตัวเลขสวย นี่ครับผม เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทครับผม เอาไปวิเคราะห์เด้อพี่น้องเบิ่งแล้วให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เลขมันมีเข่ามีรุดครับผมถ้าชอบในนี้ก็จัดครับผม เพราะเลขมันเลขคำนวณมาครับผม เนี่ย มีแต่สูตรคำนวณครับผมเนี่ย มีแต่เลขคำนวณครับผม ไอ้สูตรนี้ก็เข้าครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะลงให้ต่อไปครับเนี่ย สูตรนี้ก็เข้า สูตรนี้ สี่ห้าสาม สูตรนี้เข้าสี่ห้าสามตรงๆครับผมเลขที่ออกสี่ห้าสามส่วนงวดเมื่อกี้เข้าแปดสองครับเนี่ย งวดเมื่อกี้เข้าแปดสอง ตรงๆเหมือนกันแปดสอง เข้าแปดสอง เดี๋ยวงวดหน้าสิลงให้ครับคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอา เอาตัวเลข สี่เหลี่ยมไปก่อนครับผม คลิปหน้าลงให้ครับผม มีหลายสูตรพี่น้องเนี่ยมีแต่สูตรหวยนี่ครับผม สูตรคำนวณเองครับผม นี่ครับผม สูตรคำนวณ มีแต่สูตรคำนวณพี่น้องเอ้ย เป็นปึกอยู่เนี่ย เลขมาจากสูตรคำนวณนะพี่น้อง ก็น่า ก็มีเด่นก็มีเนี่ยฮะเจ็ดกับแปด มีห้ามีแปดมีเก้ามีสี่ครับผม สำหรับเด่นล่างครับเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ครับผม นะสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม